บอกว่า Hadalabo เนี่ยสามารถใช้กันแบบ combine ได้ คือแอบแบบงงๆนิดนึง เฮ้ยมันใช้ยังไงอะไรอย่างงี้ มาดูกันครับ สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีน้ำตบสุดฮิตที่ทุกคนน่าจะเคยใช้กันมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนนะคะ เป็นน้ำตบราคาดีราคาไม่แพงมา ให้ทุกคนดูกันนะก็คือน้อง Hadalabo นั่นเอง ซึ่ง Hadalabo เนี่ยจริงๆแล้วเขามีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มารีวิวกันแบบธรรมดาธรรมดา เราจะมาบอกว่า Hadalabo เนี่ยสามารถใช้กันแบบ combine ได้ คือสามารถลงได้หลายๆ layer แล้วก็เอามา mix สูตรรวมๆกันนะคะทำให้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า แต่ละตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรแล้วอันไหนสูตรไหนเนี่ย mix กันแล้วมันจะเห็นผลได้ดีนะคะ อย่างแรกเลยอย่างที่ทุกคนรู้นะว่า Hadalabo เนี่ยเขาเป็นน้ำตบที่เราจะใช้เป็นอันดับแรกของการทาสกินแคร์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นหลักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเจาะลึกว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คือมันแตกต่างกันยังไงเนาะ ทุกคนน่าจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีหลายสีมาก คือแอบแบบงงๆนิดนึง เฮ้ยมันใช้ยังไงอะไรอย่างงี้ มาดูกันครับตัวแรกเลยนะคะสำหรับขวดนี้ก็คือน้องขวดสีขาวคนนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ จะเป็นแบบไฮยาลูรอนที่เติมน้ำให้ผิวแบบชุ่มชื้นมากๆนะ อันนี้ก็เป็นขวดสีขาวน่าจะเป็น original ของทุกคน ตัวที่สองนะคะเป็นตัวที่นุกชอบมากๆ อันนี้เป็น Hadalabo Premium Lotion นะคะ ก็จะเป็นสำหรับเอาไว้จบผิวโทรมนะ เอาไว้กู้ผิวโทรมๆของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ดีเนาะ ส่วนน้องคนขวดน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เป็น Hadalabo Whitening Lotion นะคะ เป็นน้ำตบจบผิวหมองคล้ำนะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบกังวลผิวหมองคล้ำเนาะ ตัวนี้มี Tranexamic Acid นะคะทำให้ผิวที่หมองคล้ำของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ตัวนี้หลายๆคนก็ชอบเหมือนกัน ขวดสีแดงถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆนะคะ ตัวนี้เป็น Hadalabo Anti Aging Lotion นะคะ ก็จะเป็นน้ำตบจบผิวแก่เนาะ ใครที่แบบมีพวกริ้วรอยอะไรเงี้ย ขวดเนี้ยก็น่าจะชอบมากๆเหมือนกัน ส่วนขวดสุดท้ายนะคะ เป็นน้องสีเขียวคนนี้เป็น Hadalabo Blemish Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตบจบผิวมันนะ หรือว่าใครที่แบบเป็นสิวอะไรเงี้ยใช้ตัวเนี้ยก็ได้นะ มีสารสกัดจากฮาโตมุกิทำให้แบบผิวของเราเนี่ยไม่มันนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องสิวด้วย อันเนี้ยก็ดีเหมือนกัน คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า สูตรนะคะ อันเนี้ยก็จะแล้วแต่คนเลยว่าเราชอบแบบไหนเนาะ การ layer ของ Hadalabo เนี่ยก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าเราใช้อะไรยังไงนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยการ layer น้ำตบของเขาเนี่ยก็จะเรียงจากเนื้อที่บางเบาไปเนื้อที่เข้มข้นเนาะ เดี๋ยวหนูจะลองไล่ให้ดูนะคะว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นแบบเนื้อเบาบางที่สุดไปจนถึงเนื้อที่เข้มข้นที่สุดเนาะ เบาบางที่สุดเนี่ยจะเป็นน้องคนนี้คือจะเห็นเลยว่าแบบมันมีความเหลวนะคะ น้องสีเขียวเบาที่สุดเนาะ อันดับสองที่ไล่มาเนี่ยก็จะเป็นน้องคนสีน้ำเงินที่เป็นเออ whitening นะคะ แล้วก็จะเป็นน้องขวดสีขาวที่เป็นแบบ favorite ของเรานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้องขวดสีทองนี่ก็จะค่อนข้างเข้มข้นขึ้นมาแล้ว คือเนื้อมันจะแบบมีความหนืดหนืดนิดนึงนะ แต่มันไม่ได้แบบมันหรือเหนียวอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็น้องคนสุดท้ายที่เข้มข้นสุดๆก็คือน้องคนสีแดงนะคะ คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งตัวไปจนถึงห้าตัวได้ทุกคนนึกออกไหมเราสามารถ layer ได้หลายแบบนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตว่าเอ้ยผิวแบบนุกใช้แบบไหนแล้วผิวอย่างทุกคนเนี่ยใช้แบบไหนเผื่อว่าใครแบบมีหลายขวดที่บ้านจะได้เอามาลองลอง mix กันดูเนาะ ปกติแล้วนะคะ เราจะสามารถเลือกตบตามสภาพผิวของเราได้ เช่นนุกอย่างเงี้ยนุกเป็นคนที่แบบหน้าแห้งเนาะแล้วก็ผิวโทร มๆแล้วก็ริ้วรอยอย่างเงี้ยอย่างนุกอย่างเงี้ยนุกก็จะใช้สามตัวด้วยกันนะคะก็จะเป็นน้องขวดสีขาวเป็นขวดแรกนะอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นใช่ไหมแล้วนุกก็จะใช้เป็นขวดสีทองนะคะอันนี้ก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นไปอีกแล้วก็กู้ผิวโทรมๆของเราให้กลับมาดูฟูดูเต่งตึงมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนน้องคนสุดท้ายนุกจะ layer ลงไปเนี่ยก็จะเป็นน้องขวดสีแดงนะคะอันเนี้ยเขาก็จะช่วยเรื่องของริ้วรอยเนาะเพราะว่านุกก็แอบมีอายุเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วนิดนึงก็ค่อนข้าง concern เรื่อง anti aging นะคะสามขวดเนี่ยก็จะเป็นสามขวดที่นุกใช้นะในส่วนของการ combination นะคะเราก็สามารถ combine ได้ถึงเก้าแบบด้วยกันอันเนี้ยก็จะพูดในส่วนของจุดที่คิดว่าเอ้ยน่าจะมีคนที่มีปัญหานี้เยอะๆแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดทั้งหมดเก้าแบบก็น่าจะใช้เวลาประมาณนึงเนาะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสูตรแรกเลยที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวใช้ยาแต้มสิวแล้วแบบชอบหน้าแห้งหน้าลอกนะคะกังวลเรื่องสิวก็แนะนำเป็นสองตัวนี้ค่ะขวดเขียวกับขวดขาวจะช่วยเรื่องของเรื่องสิวนะแล้วก็เติมความชุ่มชื้นของเราไม่ให้ผิวของเราเนี่ยมันลอกเวลาเราโดนยาแต้มสิวหรือว่ากินยาสิวอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือช่วยได้นะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนอีกสูตรที่รู้สึกว่าแนะนำเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะก็คือสองสูตรนี้เป็นขวดสีเขียวแล้วก็ขวดสีน้ำเงินคู่กันเนาะอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็มีรอยสิวด้วยนะเพราะว่าน้องขวดสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของพวกรอยสิวนะแล้วก็ความกระจ่างใสใช่ปะสองคนนี้ตบคู่กันก็คือดีถ้าเกิดว่าใครมีรอยสิวเยอะๆหนูก็ค่อนข้างแนะนำสองตัวนี้นะหรือว่าเราจะใช้คู่กันไปเลยสามตัวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันอันเนี้ยก็คือแล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบสูตรเหมือน basic basic ที่หนูก็แนะนำทุกคนเนาะหรือว่าจะเป็นคนที่แบบแค่หน้าแห้งๆแล้วก็อยากให้หน้ากระจ่างใสขึ้นมีแค่แบบจุดด่างดำไม่ได้มีรอยสิวอะไรขนาดนั้นนะเหมือนอย่างนุกอย่างเงี้ยที่แบบเอ้ยสิวมาแค่ช่วงแบบมีประจำเดือนแล้วก็ทิ้งรอยไว้อันเนี้ยคู่กันแบบเนี้ยได้เลยนะน้องคนนี้เติมความชุ่มชื้นแล้วก็น้องคนนี้เป็นแบบขาวกระจ่างใสอันเนี้ยคู่กันก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่แบบผิวโทรมๆอันเนี้ยชอบมากเพราะว่าแบบเราเป็นนะอันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบหน้าแห้งมากๆใครที่แบบหน้าลอกเป็นขุยๆก่อนแต่งหน้าแต่งหน้าไม่ติดทนอะไรเงี้ยแนะนำน้องสองคนนี้เลยเพราะว่าเวลาลงไปที่ผิวเนี่ยมันทำให้ผิวฟูแล้วก็ชุ่มชื้นเสริมสร้าง skin barrier ด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นสองสูตรที่นุกแบบแนะนำทุกคนมากๆจริงๆนะขวดทองขวดขาวเนี่ยยังไงก็ต้องมีแบบติดบ้านไว้เลยเพราะว่ามันดีมากๆนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเพิ่งเริ่มเริ่มวัยรุ่นเริ่มแบบอายุสักยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบ anti aging มากขนาดนั้นนะก็ใช้เป็นน้องสองตัวนี้ก็ได้นะคะเป็นขวดขาวกับขวดแดงเนาะอย่างขวดแดงเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของริ้วรอยเนาะอันนี้ก็จะเติมความชุ่มชื้นมันก็จะช่วยเรื่องของริ้วรอยแบบเริ่มต้นได้เช่นแบบอ่ะบางคนแบบกังวลแบบมีตีนกาเล็กๆอะไรเงี้ยใช้สองคนเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะจริงๆแล้ว base basic เลยก็คือทำผิวของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นมันก็จะมีพวกแบบเรื่องของตีนกาอะไรเงี้ยลดน้อยลงริ้วรอยเงี้ยน้อยลงผิวชุ่มชื้นสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบหน้ามันแล้วแบบทำยังไงดีแบบไม่อยากหน้ามันแล้วอย่างเงี้ยก็คือเติมความชุ่มชื้นเข้าไปผิวเรามันก็จะไม่ผลิตน้ำมันขึ้นมาอีกนะคะมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นคิดว่าทุกคนน่าจะแบบรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็แบบเน้นย้ำเรื่องนี้กันมาตลอดเนาะไปต่อกันมากดีกว่านะคะสำหรับน้องสองขวดนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีทองนะคะอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบอยากจะดูหน้าแบบฟู แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น คือเหมือนหน้าเรามันโทรมมากๆ แล้วแบบเราไม่ไหวแล้วเราเหมือนไม่ได้นอนมาแปดปีอะไรเงี้ย ใช้สองคนนี้คู่กันก็คือมันจะกู้ผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็เน้นให้แบบเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วย นี่ก็เป็นสองอันที่ combine กันได้เนาะ ส่วนอีกอันนึงที่แนะนำเหมือนกันนะคะ ก็คือน้องสองสูตรนี้เป็นแบบน้ำเงินแดง อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของกระจ่างใสแล้วก็ริ้วรอยเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้กัน มันก็เป็นแบบ base basic พื้นฐาน ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ยเราก็สามารถจับมันมา mix รวมกันได้เนาะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นคู่สุดท้ายที่คิดว่าแบบแม่ต้องชอบชาวริ้วรอยอย่างเราต้องโดนนะคะ ก็คือน้องสองขวดนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสีทองกับสีแดงนะ ถือว่าเป็นลายแบบสุดยอดของเขาอยู่แล้วนะคะ ช่วยเรื่องของเติมผิวให้ฟูแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่เราไม่รู้ใช้สกินแคร์อะไรซื้อน้องสองขวดนี้ให้พ่อกับแม่ทาด้วยกันได้เลยนะคะ คือมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูฟูมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูจางลงเนาะ อันนี้ก็เป็นขวดที่แนะนำมากหรือว่าใครเป็นวัยรุ่นตอนปลายๆสักแบบสามสิบกว่าๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ไม่มีใครว่าคือผิวเรื่องผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นปัจเจกบุคคลถ้าเกิดว่าใครแบบ concern อะไรก็ใช้แบบนั้นนึกออกปะคืออย่างที่บอกเลยว่าจริงๆแล้ว Hadalabo เนี่ยเขาออกมาหลายลายมากๆแล้วแต่ละลายเนี่ยก็คือมีไฮยาลูรอนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัวดังของแบรนด์เขาเนาะแล้วก็ไฮยาลูรอนของ Hadalabo เนี่ยจะเป็นทั้งโมเลกุลใหญ่แล้วก็โมเลกุลเล็กนะคะมันจะสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราเนี่ยได้ทุกชั้นผิวเช่นแบบอันนี้ซึมตื้นซึมลึกอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเวลาเราใช้เราก็แนะนำว่าเอ้ยไฮยาลูรอนที่เราเลือกเนี่ยมันควรจะมีทั้งโมเลกุลแบบใหญ่แล้วก็แบบเล็กเนาะมันจะได้แบบซึมๆได้ง่ายๆนะคะอย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า Hadalabo เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่แบบราคาไม่แพงคือสามารถซื้อได้ใน drugstore ทั่วไป Boots Watsons หรือว่าแบบตามร้านขายยาชั้นนำ EVEANDBOY อะไรเงี้ยหรือออนไลน์ก็มีหมดนึกออกไหมมันเป็นของที่เข้าถึงง่ายแล้วก็เรื่องของคุณภาพเนี่ยคือจะบอกว่าน่าจะเป็นสกินแคร์เริ่มต้นของหนูเลยประมาณสิบปีได้แล้วนะคะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งมาถึงสิบสามปีซ้อนในเรื่องของไฮยาลูรอนเนาะอันนี้เนี่ยก็มั่นใจได้ว่าแบรนด์เขาแบบอลังการงานสร้างจริงๆถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ตามก็ตามห้างทั่วไปก็มีขายนะคะเลือกให้ตรงกับสภาพผิวของเราอันนี้สำคัญมากเพราะว่าก็เน้นย้ำว่าเราควรจะซื้ออะไรที่มันเข้ากับผิวของเราคือไม่จำเป็นต้องซื้อตามนุกเสมอไปนุกบอกว่าให้นุกใช้สูตรนี้ทุกคนแบบไม่ต้องไปซื้อสูตรนี้ตามนุกก็ได้แต่ว่าทำความเข้าใจมานิดนึงว่าเฮ้ยแต่ละสูตรเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วสูตรไหนจะเข้ากับเรามากที่สุดเพื่อการเห็นผลที่ดีที่สุดนึกออกไหมอย่างที่บอกเลยว่ามันสามารถใช้แบบ combine กันได้นะคะเราสามารถใช้สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้สี่ตัวก็ได้ห้าตัวก็ได้หรือว่าจะใช้แบบตัวเดียวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถใช้คู่กับอย่างอื่นได้นะเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันเป็นไฮยาลูรอนแบบเข้มข้นมากๆนะแล้วก็ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นถ้าผิวชุ่มชื้นทุกอย่างก็คือจบแล้วโอเควันนี้เราจะไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ของการ combination กันของ Hadalabo เนี่ยในคลิปนี้นะแล้วเกิดมีใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ถามข้างล่างได้เผื่อจะมาตอบให้ว่าแบบเอ้ยแบบหน้าหนูเป็นอย่างนี้ค่ะต้องใช้ตัวไหนดีอะไรเงี้ยเนาะโอเควันนี้เราไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย